สวัสดีครับผม สวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับ และก็สวัสดีกลุ่ม คนปลูกฝรั่งแห่งประเทศไทยด้วยครับผม วันนี้อาจจะพามาชมเฟิ่นหงมี่นะครับผม นี่เลยดู ให้ดูหน้าตาเขานะครับ ให้ดูหน้าตาก่อน ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ของแอดเนี่ยจะเป็นเฟิ่นหงมี่สายใบบิดนะครับ แอดมีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวจะทยอยแจกยอดให้สมาชิกนะครับผม สำหรับคนที่ ยังไม่ติดตามไปติดตามนะครับ แล้วก็แคปรูปไว้นะครับ โอกาสหน้าแอดอาจจะมีการแจกสายพันธุ์เฟิ่นหงมี่นะครับ สายใบบิดนะครับ คือเป็นพันธุ์ที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ ดก ถ้าพูดถึงกับหงจวนซือเนี่ยเขาสูสีกันเลยนะครับ แต่ความอร่อยไม่อร่อย สมาชิกต้องทดลองเอาเองนะครับ แอดว่ามันอร่อยทุกสายพันธุ์นะครับขอแค่ให้ต้นเขาสมบูรณ์ ตอนนี้ก็จะมีแต่พันธุ์พื้นๆนะครับ พันธุ์ใหม่แอดยัง ตัดยอดเขาเสียบอยู่ครับตอนนี้ ดูครับ อันนี้คือดกไปนะครับ เราต้องเอาออกเอาไว้ประมาณ 10 ถึง 15 ลูกก็พอนะครับ อย่าเอาไว้เยอะเกินนะครับ ถ้าเอาไว้เยอะเกินก็ เดี๋ยวลูกเขาออกมาก็จะสุกแดดบ้าง แล้วก็ ความอร่อยก็จะลดลงครับ มีอยู่ ไม่เยอะครับ พอได้ชมนี่ครับ อีกต้นหนึ่ง ห่อไว้ก็มีครับ แอดตัดลูกทิ้งจนไม่รู้จะตัดยังไงแล้วครับ เนี่ยครับสายใบบิดเป็นยังไงก็ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่คือเฟิ่นหงมี่นะครับ ใบเขาจะบิด นะครับ ใบใหญ่นะครับ บิด เป็นอย่างนี้เลย ใบบิดลูกกลมนะครับผม ใบบิดไม่มีหยดน้ำนะครับ ใบบิดลูกกลม ให้สมาชิกได้ดูกันชัดๆเลยนะครับ บางทีเห็นแต่รูปถ่ายอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เพื่อไปเปรียบเทียบกับสวนตัวเองนะครับ ว่าเอ๊ะใช่เหมือนเอสเพชรหรือเปล่านะ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ใช่ก็ อาจจะเป็นทรงหยดน้ำก็ว่ากันไปครับ มีหลายอย่างครับ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พามาชมสายพันธุ์นะครับ ก็จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับผมถ้าอยากให้แอดรีวิวอะไรหรือว่าอยากจะดูจุดไหนของสวน ก็เม้นกันมาได้นะครับเดี๋ยวแอด อยากให้มีคำถามมากกว่าครับแอดก็จะมาเฉลยในคลิปให้ทำเป็นคลิปให้ดูแล้วก็บางทีอะครับ คือบางทีอะ ถ้า แอดตั้งคำถามเองแล้วก็ทำลงเองอะมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจสมาชิกเท่าไหร่อยากให้สมาชิกตั้งคำถามมานะครับ ตั้งคำถามมาเลยว่า อยากดูตรงนี้คือ แอดทำแบบนี้แอดจะทำให้ ถ้าทำได้ก็จะทำให้เกือบทุกๆคอมเมนต์เลยครับผมอยากให้คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วครับและยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแอดช่องเล็กๆด้วยนะครับผม อนาคตรับรองมีเนื้อหาดีๆ เป็นไม่มีวิชาการมากครับของแอดคือเป็น เอาแบบบ้านๆกันเลยครับบอกกันแบบบ้านๆนี่แหละครับ ผิดถูกก็ว่ากันไป เราต้องมาสู้ไปด้วยกันนะครับผม เราอย่าเอาปัญหาที่มันเกิดมา พูดให้กันเราต้องสู้ไปด้วยกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน เพื่อให้ฝรั่งเรา ไปต่อและอยู่ในยั่งยืนในอนาคตต่อๆไปครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ